สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะมือ พ่อกันยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับเสียงฮอกระจายข่าวประกาศสวนๆกันอยู่จากบ้านได้เป็นบ้านได้ <laughs> นะครับก็เนื่องจากว่าจังหวัดบึงกาฬเฮานะครับ เป็นจังหวัดเดียวอยู่ในภาคอีสานที่ ยังบ่พบผู้ป่วยโควิดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยต้องเข้มๆกันหน่อย นะครับ ลองมาดูที่เป็นแซมอีสานบ่ <laughs> แซมอีสานตัวจริงบ่เนาะพี่น้องเนาะปราศจากโควิดว่าซั่นนะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่า ราชการจังหวัดเพิ่นก็บอกว่า <coughs> กำชับเข้มงวดการเข้าการออกจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับถึงกับประกาศว่า คล้ายๆกับปิดจังหวัดเนาะพี่น้องนะครับบ่ให้เข้าบ่ให้ออกว่าซั่นว่า แต่ถ้าจะเข้าถ้าจะออกจะต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดว่าซั่นเด้จับเป็นจับปรับเป็นปรับไหมเป็นไหมว่าซั่นเอาจริงนะครับเนาะพี่น้องเพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับซึ่งที่ผ่านๆมาหลังจากประกาศเคอร์ฟิวก็ <coughs> เป็นที่น่ายินดีเนาะผู้ป่วยลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับก็ดีเบิ่งซอยกันพี่น้องมันจะได้เบิดได้หายไปจากบ้านจาก เมืองเฮาจะได้ทำมาหากินสะดวกนะครับ ผู้ใดถือกักตัวอยู่บ้านนั่งนั่งนอนนอนเซ็งๆไปใช้บ่ได้ก็หาในเฮ็ดได้พี่น้องนะ นะครับปลูกผักปลูกหญ้านี่ละนะครับ หากระป๋องกระแป๋งกระบะกระถางมา ผสมดินผสมปุ๋ยปลูกหรือภาษาเฮ็ดปุ๋ยไว้ทา เฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ใส่กันน่าซ้ำโควิดเศร้าซั่นซ้ำเบิดระยะกักตัวนี่ว่าซั่นนะครับพี่น้องนะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปุ๋ยหมัก ที่ขวัญใจชาวทุ่งหมักจากแหนแดงพี่น้อง ผ่านไปสองสัปดาห์หน้าตาจะเป็นยังไงใช้ได้หรือยังเอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อ่ะมันอยู่ในนี่ละนะครับมาเปิด เป็นได้พี่น้องนะครับ หน้าตาของปุ๋ยหมัก จากแหนแดงนะครับ <coughs> โอ้ กินแอมโมเนียห้อยห้อยขึ้นมาเลยพี่น้องกินแอมโมเนียแห้งๆนะครับ ทั้งที่ขวัญใจชาวทุ่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับใส่แค่มูลสัตว์นิดๆหน่อยๆนะครับมูลสัตว์ประมาณจักสามถ้วยนี่ละ มันบ่มีหลายนะครับ วัสดุหมักล้วนๆก็คือแหนแดง <coughs> นะครับตามสูตรของ ตามข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรนะครับพี่น้องแหนแดงมีไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับกินที่ห้อยๆขึ้นมาก็เกิดจากการสะสมของ ไนโตรเจนหรือยูเรียนั่นเองพี่น้องนะครับเอาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งมา นะครับเอาเก็บไปใส่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผ่านไป สิบสองมื้อพี่น้องนะครับเกือบสองสัปดาห์เนาะ นะครับแต่ถามว่าสมบูรณ์แบบไปนะครับ ก็ยังบ่ทันสมบูรณ์ไปได้เนื่องจากว่ายังมีการย่อยอยู่นะพี่น้องเนาะ นะครับโอ้ยแงด แงดปั่นเงียวงัว นะครับเพราะว่าข้างในกล่องปุ๋ยยังอุ่นๆอยู่ก็แสดงว่ายัง อ่ายังมีการย่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับฉะนั้นก็ใครอยากใส่ก็จะเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามีการย่อยเร็วอีหลีพี่น้องนะครับ ย่อยสลายย่อยสลายได้เร็วมากนะพี่น้องเนาะ นะครับแหนแดงล้วนๆพี่น้อง นะครับบ่มีใบไม้อื่นปนเลยนะครับ นี่ เบื้องหน้าตาเขาพี่น้องนะครับล้วนซุยดีเนื่องจากว่าแหนแดงมันเป็น เป็นพืชที่ย่อยสลายได้เร็วพี่น้องนะครับเป็นพืชอวบน้ำเนาะนะครับ มันแต่บ่บ่แต่บ่ท่านเฮ็ดปุ๋ยมันก็ย่อยอยู่แล้วนะมันมุนอยู่แล้วนะครับ มีขนาดเล็กอยู่แล้วพอมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยมันก็เลยย่อยเร็วพี่น้องนะครับ อ่ะยังอุ่นๆอยู่นะครับพี่น้อง ข้างล่างนี่ยังอุ่นๆอยู่นะครับ อ่ะก็ บ่ท่านให้พี่น้องเอาไปใส่ดอกให้มันย่อยไปกว่านี้ก็น้อยพี่น้องเนาะให้อุณหภูมิข้างใน อุณหภูมิในกองปุ๋ยหมัก นะครับใกล้เคียงกับอุณหภูมินอกกองปุ๋ย เนาะพี่น้องเนาะนั่นก็แสดงว่ากระบวนการย่อยสลายได้สิ้นสุดลง นะครับสิ่งที่ได้ก็คืออินทรีย์วัตถุกับธาตุอาหารพืชที่อยู่ในนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเราก็สามารถเอาไป ผสมดินปลูกผักได้เลยเนาะพี่น้องนะครับตามอัตราส่วนที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกนะครับ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนดินสองส่วน เนาะพี่น้องเนาะการใส่แต่แหนแดง ปุ๋ยหมักล้วนๆจังสิไปปลูกขวัญใจชาวทุ่งบอกเลยว่าต้นพืชมันยั่งบ่อยู่ดอกนะครับมันสิล่ม แต่ต้องมีดินเป็นส่วนผสมนะครับเพื่อ เฮ็ดให้เกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างรากพืชกับดิน เนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> หรือท่านใดจะเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักตัวอื่นก็ได้พี่น้องเฮ็ดแบบมิกเซอร์นะ สูตรร่วมพี่น้องอาจจะมีปุ๋ยหมักจาก ใบไม้มีปุ๋ยหมักจาก อันอื่นอยู่แล้วก็เอาแหนแดงนี่ปุ๋ยหมักจากแหนแดงเป็นส่วนผสมเข้าไปเป็นการเพิ่มเติมไนโตรเจนเนาะ นะครับ เนื่องจากว่าในในในแหนแดงมีไนโตรเจนสูง ฉะนั้นปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับจึงถือว่าเป็นปุ๋ยหมักสูตรไนโตรเจนได้อย่างเต็มตัวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งแนะนำตลอดว่าไผมีก็ให้เพาะให้เลี้ยงไว้พี่น้องนะครับไว้จะเฮ็ดปุ๋ย นะพี่น้องเนาะใส่ ปลูกผักได้เลยนี่ นะครับผสมดินปลูกผักเฮ็ดให้ผักงาม โดยเฉพาะผักกินใบพี่น้องหรือต้นไม้ที่จะกำลังจะเริ่มเติบโตในช่วงแรกๆอ่าต้นไม้ปลูกไม้เนาะนะครับหลังจากติดแล้วก็ ช่วงที่เขาสร้างต้นสร้างใบนี่ก็ <coughs> ปุ๋ยหมักตัวนี้เหมาะสมนะครับ หลังจากมันใหญ่มาแล้วเป็นระยะสองระยะสามไปเขาก็ยังใส่ตัวปุ๋ยตัวอื่นเสริมไปนํ นะครับนอกจากจะให้ธาตุอาหารไนโตรเจนสูงแล้วยังมีธาตุอาหารตัวอื่นนํพี่น้องนะครับ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับธาตุอาหารรองแล้วก็จุลธาตุหรืออาหารเสริม ก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่หลักๆนี่ไนโตรเจนมันสูง นะครับเขาจึงนิยมใส่เป็นปุ๋ยเลี้ยงใบนะครับ ปุ๋ยเลี้ยงใบจากแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่งดอกไอ้ ปุ๋ยยูเรียน้ำตลาดพี่น้องนะครับใส่แทนได้เลยนะครับยูเรีย จากธรรมชาตินี่แหละนะครับนี่ กินห้อยห้อยนี่แอมโมเนียออกมาห้อยห้อยนี่นะครับพี่น้อง <coughs> อ่ะหน้าตาเขาก็ออกมาเป็นจังซี่ละสำหรับปุ๋ยหมักจากแหนแดงเอาผู้ใดมีกับเฮ็ดไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับช่วง พักฟื้นจากโควิดนะครับพี่น้องละบางท่านถือกักตนกักตัวอยู่บ้านเซ็ง บ่มีในเฮ็ดโอ้ยหมักปุ๋ยไว้ใส่กันหน้านะปลูกผักกันหน้า นะครับพี่น้องจะได้ประโยชน์นะใครก็นอนถ่าซื่อๆเนาะ <coughs> อ่ะพูดพูดพูดจังหน่อยนะครับ ถือว่าการย่อยค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วแต่ว่าก็ให้เขาย่อยไปก็นี้จังหน่อยให้มันมันยังอุ่นหุ่มๆอยู่นะครับเพิ่งแค่สองสัปดาห์เองนะครับ นี่คือย่อยเร็วกว่าใบไม้พี่น้องใบไม้ใช้เวลาสองเดือน อันนี้ใช้เวลาสองสัปดาห์นะครับ อ่ะอีกประมาณ สี่ห้ามื้อก็สามารถเอาไปใส่ได้เลือกกันผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ได้เพราะว่ามันก็บ่ฮ้อนแห้งพี่น้องมันพอแค่อุ่นๆนะครับ พอแต่หูจักซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะพอให้หูว่าทั้งในอุ่นกว่าทั้งนอกนะ แต่คันไผอยากใส่ก็ใส่ได้ละละนะครับพี่น้อง เอาไปผสมดินปลูกหรือเอาไปโรยโรยโรยนา อ่าโรยนาแปลงผักเขาได้เลยนะนะครับแล้วก็รดน้ำตามนะครับเขาก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับ โดยเฉพาะไนโตรเจนเนาะพี่น้องเนาะแหนแดงนะครับพี่น้อง อะซอล่าไมโครฟิลล่าอะซอล่าพินาต้านะครับพี่น้อง อานาบินาเนาะ จุลินทรีย์ที่อยู่ในแหนแดงนะครับที่มีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนในอากาศ มาเก็บไว้ในแหนแดงนะครับพี่น้องนะครับ คุณสมบัติมันก็คล้ายๆกับพวกไลโซเบียมของจากปมรากทั่ว หรือประสันกับ โซโตแฟกเตอร์บ่โบโลแฟกเตอร์ที่อยู่ในอัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะพี่น้องนะครับตรึงไนโตรเจนคือกันนะครับ แต่ตัวนี้จะได้ตรึงได้หลายกว่านะพี่น้องเนาะ ในทั่วจะมี ไนโตรเจนอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ในแหนแดงมีสูงกว่าทั่ว คือประมาณ สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกร โดยเฉพาะหน้าเขาช่วงแรกๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้เขางามตั้งตัวได้ดี นอกจากได้ธาตุไนโตรเจนแล้วเขายังจะได้วัตถุดิบ อินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงโครงสร้างดินเนาะพี่น้องเนาะทำให้ดินร่วนซุย น้ำแร่ธาตุอากาศผ่านได้ง่าย และก็ในเวลาเดียวกันก็สามารถดูดซับน้ำดูดซับความชื้นให้กับดินได้ดี ในกรณีที่เป็นดินเหนียวหรือดินทรายเนาะพี่น้องเนาะดินเหนียวก็จะให้ดินร่วนขึ้น นะครับถ้าเป็นดินทรายก็จะให้เกิดการดูดซับน้ำดูดซับปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับพี่น้องแทนที่จะไหลหนี นะครับเป็นถือเป็นวัสดุปรับปรุงดินได้เป็นอย่างเยี่ยม สั้นเยี่ยมเลยล่ะสั้นยอดเลยล่ะน้องพี่น้องเนาะนะครับ บ่มีหยังดีลื่นปุ๋ยไปแล้วนะพี่น้องนะครับเทศให้พืชเจริญงอกงามได้ก็คือปุ๋ย นะครับ ส่วนอื่นน่ะเป็นเพียงองค์ประกอบเป็นเพียงตัวเสริม หลักๆก็คือปุ๋ยนะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> อ่ะคลิปนี้คงจะสั้นๆเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาให้ป้าพี่น้องมาเบิ่ง ลักษณะของแหนแดงเดี๋ยวการนำไปใส่ใส่จะได้คลิปต่อไปเขาจังเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้มันย่อยสลายได้ดีกว่านี้จังไดก่อนนะครับแต่ถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้แล้วละแต่คนใจชาวทุ่ง ช่วงนี้มันยังบ่ทันมีเวลานะครับยากน้ำโควิดอยู่ มื้อนี้ก็สิว่าได้ยินหัวหน้าเพิ่นว่าสิพาไปตั้งด่านอีกตัวครับ ปองอุดปองขาดบัดนี้นะครับเพราะว่า ตำบลท่ากกแดงของขวัญใจชาวทุ่งเป็นตำบลชายแดน ตำบลรอยต่อรอยตะเข็บระหว่างสกลนคร กับบึงกาฬนะครับสกลนครก็มีผู้ติดเชื้อแล้วพะนะ ใกล้มอเขามามอเขามาเดี๋ยวอยู่อำเภอใกล้ๆนี่ฉะนั้นต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะเฮ็ดจะได้จังสีรักษาแซมรักษาสถิติไว้ บ่ให้มีคนติดโควิดในจังหวัดบึงกาฬนะท่าน ครับต้องมีการเข้มงวดกวดขันเมื่อเช้าหอกระจายข่าว เปิดสู่สวนกันอยู่ประกาศของจังหวัดบึงกาฬเนาะเกี่ยวกับการเข้าออก ในพื้นที่ต้องเข้มงวด ขั้นสูงสุดว่าท่านว่านะครับ อ่ะคลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้สั้นๆพี่น้องนะครับนะไปเฮ็ดงานกันมื้อนี้ นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆเขาจะพ้อกันไหมเนาะเอา ปุ๋ยหมักจากแหนแดงมาฝากพี่ฝากน้องนะครับอ่ะท่านใดมีก็ให้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีปริมาณหลายๆก็เฮ็ดไว้เลยนะครับเราก็จะได้ใส่ปลูกผักปลูกหญ้าไป นะครับช่วงนี้จะได้ก็ช่วยตัวเองไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเงินห้าพันที่ว่า รัฐจะช่วยเหลือกันทาไปพี่น้อง คนจะช่วยทุ่งกับทาคือกัน <laughs> นะครับได้ก็เอาบ่ได้ก็เอาบ่เอาเนาะ นะครับทางดีที่สุดก็คือต้องพึ่งตัวเองไว้ก่อนพี่น้องนะครับพึ่งตัวเองก่อน นะครับ คือจังนั้นเพิ่นว่าเนี่ยเมื่อ เราช่วยตัวเองแล้วพระเจ้าถึงจะช่วยว่าซั่นว่า ท่านต้องช่วยตัวท่านก่อนแล้วพระเจ้าจึงจะช่วยท่านว่าซั่นว่า ขันช่วยแล้วขันเฮาช่วยเจ้าของได้แล้วไปกับพระเจ้าก็บ่ต้องช่วยนะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนะครับเอ้าเว้าเล่นๆพี่น้องนะครับบ่ให้พี่น้องซีเรียสนะครับช่วงสถานการณ์จังซี่เนาะโรคระบาดนะครับไผก็ระวังไผก็ย้านตายทุกคน นะครับ บางหน่วยงานถ้ามีคนติดนี่เขาจะปิดเลยเด้พี่น้องนะครับ คือจังบอลที่คนจะช่วยทุ่งเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับขันมีผู้ ติดเชื้อซะเจ้าคนนี่ก็หน่วยงานนั่นก็หยุดไปเลย จะว่าบอกกันว่าผู้ใดอยากหยุดนี่เสียสละติดมาให้หมู่ได้หยุดนำแน่นะ <laughs> ติดแล้วหมู่ก็จะได้ปิดนะซั่นว่า <laughs> อ่ะบอกหยอกกันเนาะพี่น้องเอาบ่อยากให้ไผเป็นหยังละนะครับปลอดภัยก็ให้ปลอดภัยตลอดนะครับเอาคลิปนี้พอพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่สวัสดีครับ